กับสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในรองคู่เอกครับของศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ เป็นฝั่งแดงครับ ปลายฟ้าหัวบางคอแหลมครับผมปะทะกับเพลงเอราวัณ คู่นี้ในพิกัดร้อยเก้าปอนด์ ตอนนี้เลทอยู่ที่ฝั่งแดงครับปลายฟ้าต่ออยู่ถึงสามช่วงตัว คู่นี้น่าจับตามองเหมือนกัน ไม่แน่อาจไม่ครบยกครับคู่นี้ ทีไป โอ้ยดูจับ อ่าจับมา โยนเข่าสวนเลย เจ้าปลายฟ้า แทงขวาโยนเข่าโอ้มีหมัด โอ้มีหมัดครับ เพลง เพลงเดินแทงขวา โอ้โห แต่ฝีมือนี่ให้ทางปลายฟ้าปลายฟ้านี่ฝีมือแพรวาวจัดจ้าน เปิดมาในยกที่สามเลยนะครับ แข้งขวาโอ้แบลเบิร์นแข้งไป โอ้เบิร์นแข้งแล้ว โอ้โหขึ้นก้านคอครับปลายฟ้าเอาเตะกระเด็นเลย แอบ เดี๋ยวต่อครับเพลง มีหมัดครับ โอ้มีศอกครับเพลง พยายามต่อยหมัดฟันศอกครับยกนี้ จับโอ้โหสวนเข่า มีแข้งตาม ศอกลอยโอ้ย เข่าอีกแล้วโยนเข่าอีกแล้วโยนเข่าโยนเข่า เหลือเวลาประมาณห้าสิบวินาทีครับของในช่วงยกที่สาม เตะล่างขึ้นบนครับ โอ้โหสวยโอ้โหโยนเข่า แม่มีนิ่งเหมือนกันเจ้าเพลง โดนโยนเข่าไว้นี่มีหยุดชะงักเหมือนกัน โอ้เตะล่างขึ้นบนครับโอ้ยมีศอก โอ้ยหน้าหงายโอ้โห กระเด็นติดมุมเลยโอ้โห โอ้โหกระเด็น หน้าลอย ครบยกหรือเปล่า อ่า โอ้หมดยกที่สามครับ มาชมกันต่อในยกที่สี่ครับ โอ้เมื่อสักครู่มายกที่สามนี่โดนต่อยหน้าหงายนี่เลทนี่ไปไกลเลยสามสิบสี่สิบหนึ่งเลย โอ้ยโดนศอก โอ้ยถึกเหมือนกันแล้วเจ้าเฮงเนี่ย <laughs> โอ้โดนเยอะมากแต่ก็ยังเยินไหวครับ เดินต่อครับเพลงเอราวัณ โอ้โดนเข่าอีกแล้ว พยายามต่อยหมัดครับ ถีบไปก่อนแข้งซ้ายแข้งซ้ายเบิ้ลไป ถีบ โอ้เจ้าเพลงนี่ ใช้เล่นครับ เดินต่อครับกัดฟันเดินต่อโยนโยนเข่ามา ดูวงในบ้าง วงใน โอ้ย ตีได้ไหม แหมจะเททิ้งครับปลายฟ้า แข้งซ้าย ขวางไว้ <laughs> ยังทำได้ไม่ดีครับเดินต่อครับเจ้าเพลง แข้งซ้ายอีกแล้วโดนแข้งซ้ายอีกแล้ว โอ้โดนศอกอีกแล้ว โอ้โห มีโดนศอกเหมือนกันครับปลายฟ้า โอ้รับอย่างนี้ไม่ดีนะเจ้าเพลง เดินดุ่มๆไปเหมือนเดินไปรับแข้งรับเข่ารับศอกครับ โอ้โดนเข่าอีกแล้ว โดนเข่าอีกแล้ว โอ้ยล้มเลย โดนเข่าอีกแล้ว โอ้โห เดินต่อครับเพลง ถีบไปก่อนปลายฟ้า ดึง แข้งซ้าย โอ้ดูต่อยสบายๆครับปลายฟ้า โอ้ถีบโอ้กระเด็นติดมุมเลย โอ้โห รับเข่าจนท้องแดงหมดแล้วครับเพลงเอราวัณเอาละครับจบยกที่สี่ มาชมกันต่อในยกสุดท้ายครับยกตัดสินยกที่ห้า ของรองผู้เอกครับศึกเพชรยินดีนะครับ เจ้าปลายฟ้านะครับกับเจ้าเพลง โอ้โหดูต่อยอย่างนี้ โอ้ดูเหมือนต่อยสบายๆเลยครับปลายฟ้าในไฟนี้ ตอนนี้เลทไม่ต้องพูดถึงแล้วไปสองสามร้อยได้มั้งครับ ขี่ไปครับปลายฟ้า ออกมาเก็บอาวุธแล้ว แต่ประมาทไม่ได้นะ โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหมัดมวย รวบไว้ก่อนครับ เดินต่อครับเพลง อืมโดนแข้งซ้ายแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย ทำเป็นเล่นครับ แหมเมื่อกี้โดนศอกไปสองทีนี่ มี ขาเปี้ยเหมือนกันเจ้าปลายฟ้า ขี่ไปปลายฟ้าโอ้ย อุ้ย โอ้ย แอบพลิกมาเป็นเรื่องนะ โอ้ โยนเข่าไปครับ โอ้ย โอ้ย ปลายฟ้าโอ้ เกิดอะไรขึ้น โอ้โหพลิกมานี่เป็นเรื่องเลยนะ อ่าเหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีครับ โอ้ยโดนศอกแล้วโดนศอกแล้ว ศอกเปลี่ยนเกมหรือเปล่า อีกยี่สิบวิครับ เพลงเพลงในวันนี้ก็หมดแล้วเหมือนกัน หมดก๊อกทั้งคู่ครับดูแล้ว แต่อาศัยลูกบ้าครับเจ้าเพลง แข้งซ้าย โดนศอกอีกแล้ว โอ้หมดยก โอ้แทบแย่ครับโอ้โหลงไปนั่งกับพื้นเลย แหม โอ้โห อาจจะหมดถังเลยครับ รอดูการชูมือครับผมว่าจะออกฝั่งไหนนะ อ่าครับกรรมการท่านสุดท้าย ให้คะแนนและชูมือไปที่แน่นอนครับฝั่งแดงครับผมเป็น
ผลการแข่งขัน
ปลายฟ้าครับผม
ปลายฟ้าสอแสงขาว
โอ้ยบางคอแหลมนะครับเอาชนะคะแนนไปได้แบบโอ้โห
นักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน ต้องเติร์ดวิน
เขินขึ้นคอเหมือนกันในยกสุดท้าย
คอน บาย
แหม ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ